สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นพี่น้อง สิพาเบิ่งมะม่วงหาวมะนาวโห่ ต้นบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ซื้อต้นตอนมา ก็ติดลูกดกอยู่เนาะ แต่บ่ทันแก่ค่ะ บ่ทันได้พอกิน มะม่วงหาวมะนาวโห่ ค่ะ อืม เอามากิ่งก้านข้างล่างก็มี แล้วก็ เนี่ยมะกอกน้ำ ตอนแล้งๆมันไม่สมบูรณ์ นี่ อินทผลัม พันธุ์สยามเอสวัน ปลูกเสริมค่ะ เพาะเมล็ด เพาะเมล็ด พันธุ์สยามเอสวัน ต้องให้โคนเหง้ามันใหญ่ๆเด้ค่ะ ต้องเลี้ยงโคนเหง้าให้ใหญ่เวลาปลูกอย่าให้ดินทับถมโคลนนะคะ ต้องให้โคนมันใหญ่ มันจะได้สมบูรณ์ ถ้าเราเลี้ยงมันสมบูรณ์มันก็เป็นตัวเมีย มันอยู่ที่การบำรุง แล้วก็นี่ให้ดูอะไรนี่ ห้อยมาตรงมาเตงอยู่เนี่ย ฟักค่ะ ฟัก เนาะ ไม่เดินไปไกล จะอยู่แค่นี้แล้วก็จะเดินกลับ ฟักค่ะ กำลัง อ่า ต่อข้างไปพุ่น พุ่น พุ่น เพราะว่า เบิ่งเบิ่งแล้วเพิ่นกะ ทอยอดค่ะ งามงาม เพิ่นสิเดินทางไปไกลอยู่ เพิ่นบ่ทันได้จบ อันนี้ก็ บ้านภาษาอีสานว่าบักแปบ บักแปบ หน่วยแบนๆขาวๆพี่น้อง อันนี้ผักหอมใหญ่ ผักหอมใหญ่นี่ได้วิตามิน บำรุงสมองนะคะ นี่เหมือนกัน อินทผลัมที่ปลูกเสริม เดือนมิถุนา ยังไม่ถึงปีค่ะ นี่ ดูแลโคลนเง่ามันให้ดีนะ ให้มันโคลนใหญ่ๆ เง่าใหญ่ๆ นะ โอ้ ที่ไม่เดินไปไกลเพราะอะไร มาหลังบ้านก็ไม่เคยเงียบอะนะ มันเป็น มันมีบ้านคนอยู่หลังบ้าน รั้วแดนติดกับสวนเลย นี่ก็อีกต้นหนึ่งรุ่นเดียวกันค่ะ ถือว่างามนะ ถือว่างามมาก เฟื่องฟ้าสวยงาม นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะ รุ่นเดียวกันค่ะ ปลูกเยอะ ไปนู่นแหละ งาม นี่ก็รุ่นเดียวกัน ถือว่างามนะ งาม นี่ก็ใบแมงลัก ผักกาด ใบแมงลัก ใบแมงลัก บ้านอีสานเอิ่นว่าพะอีตูอืม เนี่ยดอกมะลิ มะลิลา มะม่วงมันยังไม่หมดนะ มะม่วงมันอ่ะ โอ้ยมดแดงกัด อ่า จบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ